อยากให้กระดูกแข็งแรง ห่างไกลภาวะกระดูกพรุน ให้มาลองท่าออกกำลังกาย 4 ท่านี้ครับ ในคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุน เราจะต้องออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ ที่สำคัญแข็งแรงขึ้น เพื่อพยุงกระดูกป้องกันภาวะกระดูกหักครับ ท่าที่ 1 ให้ทำท่าสควอตครับ วิธีการนะครับ ให้เรายืนประมาณนี้นะครับ กางเข้าช่วงหัวไหล่นะครับ เสร็จแล้วทิ้งก้นไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ครับ ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าใครที่ทำไม่ค่อยเก่ง ให้เอาเก้าอี้มาลองที่ข้างหลังได้นะครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้เราทำบนพื้นแข็งๆนะครับ เป็นท่า bridging exercise ทำแบบนี้ครับ นอนหงาย ชันเข่าขึ้นมายกก้นให้สูงนะครับ แล้วค้างไว้นับ 1 2 3 ในใจ วางลงช้าๆ 10 ครั้งเป็น 1 เซตครับ ท่าต่อไปเป็นท่าลันจ์นะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ ยืนตัวตรงเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วมือประสานกัน ขาไปข้างหลังย่อเข่าลง สลับเปลี่ยนข้างครับ ซ้ายขวานับเป็น 1 ทำ 10 ครั้งเป็น 1 เซตครับ ท่าสุดท้ายครับเป็นท่าแพลงครับ วิธีการให้เรานะครับ นอนราบๆแบบนี้แล้วตั้งศอกขึ้นสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วยกตัวให้ลอยออกจากพื้นนะครับ ค้างไว้ประมาณสัก 15 วินาทีถึง 1 นาทีครับ ทำ 3-5 รอบครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทำแล้วเหนื่อยกันบ้างไหม ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ แล้วกดติดตามไว้ มีสาระดีๆให้อีกเพียบ